หน้าที่พลเมือง วัฒนธรรม และการดำเนินชีวิตในสังคม ตอน อำนาจอธิปไตย อำนาจอธิปไตยเป็นอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ ตามหลักการของประชาธิปไตย จึงแบ่งแยกการใช้อำนาจอธิปไตยแบ่งเป็นสามด้าน คือ อำนาจนิติบัญญัติผ่านทางรัฐสภา อำนาจบริหารผ่านทางคณะรัฐมนตรี และอำนาจตุลาการผ่านทางศาล อำนาจนิติบัญญัติผ่านทางรัฐสภา บทบาทอำนาจหน้าที่ของสภาผู้แทนราษฎร หนึ่ง พิจารณาและให้ความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ และร่างพระราชบัญญัติทั้งปวง สอง ควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินของฝ่ายบริหารหรือรัฐบาล เช่น ตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรีเป็นลายลักษณ์อักษร เป็นต้น บทบาทอำนาจหน้าที่ของวุฒิสภา หนึ่ง พิจารณาให้ความเห็นชอบในการกลั่นกรองพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ และร่างพระราชบัญญัติที่ผ่านการพิจารณาจากสภาผู้แทนราษฎร สอง ควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินของฝ่ายบริหารหรือรัฐบาล และ สาม ให้คำแนะนำพระมหากษัตริย์ในการแต่งตั้งคณะกรรมการหรือผู้ดำรงตำแหน่งสำคัญ อำนาจบริหารผ่านทางคณะรัฐมนตรี บทบาทอำนาจหน้าที่ของคณะรัฐมนตรี หนึ่ง คณะรัฐมนตรีที่จะเข้าบริหารราชการแผ่นดิน รัฐธรรมนูญกำหนดไว้อย่างชัดเจนว่าต้องแถลงนโยบายต่อรัฐสภาก่อน สอง ในการบริหารราชการแผ่นดิน คณะรัฐมนตรีต้องดำเนินการตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญกฎหมาย และนโยบายที่ได้แถลงไว้ต่อรัฐสภา สาม เมื่อมีปัญหาสำคัญเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดิน ที่คณะรัฐมนตรีเห็นสมควรรับฟังความคิดเห็นของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือสมาชิกวุฒิสภาก็ตาม นายกรัฐมนตรีอาจแจ้งให้ประธานรัฐสภาขอให้มีการเปิดอภิปรายทั่วไปในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา เพียงแต่ไม่มีการลงมติในปัญหาที่อภิปรายมิได้ และ สี่ ในกรณีที่มีเหตุอันสมควร คณะรัฐมนตรีอาจจัดให้มีการออกเสียงประชามติในเรื่องใดๆ อันมิใช่เรื่องที่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ อำนาจตุลาการผ่านทางศาล บทบาทอำนาจหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญ หนึ่ง วินิจฉัยในกรณีที่มีความขัดแย้งกันเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ระหว่างรัฐสภา คณะรัฐมนตรี หรือองค์กรตามรัฐธรรมนูญที่มิใช่ศาลตั้งแต่สององค์กรขึ้นไป สอง วินิจฉัยกรณีที่บทบัญญัติแห่งกฎหมาย หรือกระบวนการตามกฎหมายขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ และ สาม วินิจฉัยหนังสือสนธิสัญญาใดต้องได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภาก่อนหรือไม่ บทบาทอำนาจหน้าที่ของศาลยุติธรรม แบ่งออกเป็น สาม ชั้น คือ หนึ่ง ศาลชั้นต้น เป็นศาลที่รับพิจารณาคดีแพ่ง คดีอาญา และคดีพิเศษอื่นๆ โดยแบ่งเป็น สอง ประเภท คือ ศาลชั้นต้นในกรุงเทพมหานคร และศาลชั้นต้นในต่างจังหวัด สอง ศาลอุทธรณ์ เป็นศาลที่มีอำนาจพิจารณา พิพากษาคดีที่ฝ่ายโจทก์หรือจำเลย อุทธรณ์คำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลชั้นต้น และ สาม ศาลฎีกา เป็นศาลสูงสุด ซึ่งทุกฝ่ายจะต้องเคารพและปฏิบัติตาม ไม่มีสิทธิที่จะโต้แย้งได้อีก บทบาทอำนาจหน้าที่ของศาลปกครอง หนึ่ง คดีพิพาทระหว่างหน่วยงานของรัฐที่เรียกว่าหน่วยงานทางปกครอง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐกับเอกชน อันเนื่องมาจากการใช้อำนาจตามกฎหมาย หรือจากการจัดทำกิจการของรัฐ สอง คดีพิพาทระหว่างหน่วยงานปกครอง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยกันเอง อันเนื่องมาจากการใช้อำนาจตามกฎหมาย หรือจากการจัดทำกิจการของรัฐ ศาลปกครองแบ่งออกเป็นสองชั้น คือ หนึ่ง ศาลปกครองสูงสุด และ สอง ศาลปกครองชั้นต้น บทบาทอำนาจหน้าที่ของศาลทหาร ศาลทหารมีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีอาญา ซึ่งผู้กระทำผิดเป็นบุคคลที่อยู่ในอำนาจศาลทหาร และคดีอื่นตามที่กฎหมายบัญญัติไว้